ตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์มาสักพักแล้ว แถมทำอะไรก็ถูกจับตามองมาโดยตลอด สำหรับคู่ของหนุ่มศรราม และภรรยาสาว ติ๊ก กนิษฐรินทร์ หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อย่างก่อนหน้านี้ก็เรื่องของการหย่าเพื่อแก้เคล็ด แต่ล่าสุดทำหลายคนช็อกหนักมาก เมื่อพระเอกหนุ่มได้ออกมาโพสต์เรื่องราวการหย่าอีกครั้ง โดยหนุ่มได้โพสต์ภาพใบสำคัญการหย่าของตนและติ๊ก ลงในอินสตาแกรม พร้อมกับระบุข้อความว่า เนื่องจากในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตาม ที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางการเงิน หรือด้านต่างๆ กับคุณติ๊ก กนิษฐรินทร์ ช่วยติดต่อคุณติ๊กโดยตรง และไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะสถานการณ์ของเราทั้งสองได้หย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ตามวันเวลาดังกล่าว และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำหน้าที่แค่พ่อกับแม่ของวีจิตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารที่ระบุไว้เท่านั้น ขอบพระคุณครับผม จนคนอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่า หย่ากันเพื่อแก้เคล็ด นั่นคืออะไร หลังหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ได้โพสต์ภาพดังกล่าวไปไม่นาน ปรากฏว่าสาวติ๊กก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ โดยระบุว่า หนูปิดหนี้ไปแล้วนี่คะ สามหมื่นหกพัน จ่ายไปแล้วนะคะ ขอบคุณ แต่ผ่านไปไม่นานสาวติ๊กก็ลบคอมเมนต์ดังกล่าวออกไป งานนี้ทำเอาแฟนๆได้เข้าไปคอมเมนต์ถามที่มาที่ไปกันจำนวนมาก ต่างคนต่างงงกันว่า หย่าแก้เคล็ดหรือเลิกลากันไปเลย